ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซู คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง จะหาง่ายครับ อยู่ใกล้ห้างโรบินสันจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง แล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่ด้วย ถนนเส้นที่พี่ต่ายอยู่เนาะ ก็จะเป็นถนนหลักเลย ถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองนะครับ ก็วันนี้จะเป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง พี่ต่ายมีปล่อยอยู่หนึ่งคัน แต่ว่า รถที่จะถ่ายให้ดูวันนี้ไม่ใช่คันที่ปล่อยนะครับ ก็ ก็เรียกว่ายังไงอ่ะ จะเป็นการเปรียบเทียบดีกว่า อ่า ก็คือที่น้องขอมาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส กับ หนึ่งจุดเก้า LDA นะครับ พี่ต่ายช่วยเทียบทั้งสองตัวให้ดูหน่อย เพราะว่าตัดสินใจไม่ถูกเลยตัว S ก็ราคาย่อมเยา ออปชั่นดี เจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า LDA ก็มีความสวยหรู แต่ก็ต้องมีการเพิ่มราคานั่นเอง อ่า ไปเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าแต่ละตัวเขามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างครับ ก็คิดถึง <laughs> อ่าคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ต่ายก็ถ่ายวันวันที่เท่าไหร่นะ วันเสาร์เนาะ ก็โผล่มาอีกทีคือวันอังคาร เมื่อวานเปิดงานมาก็วุ่นวายมากนะครับ วันนี้ก็ต้องรีบมาแต่เช้ารีบมาทำดีกว่า เพราะเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยก็ จะมีเคลียร์งานอีกรอบหนึ่งครับ ไปโม้เยอะรีบไปดูรถเราดีกว่า <laughs> โอเคครับไป ครับ แล้วก็จะเป็นรถสองรุ่นนี่แหละที่พี่ต่ายจะมาเปรียบเทียบให้ดูวันนี้ว่าเขามีความแตกต่างกันตรงไหน แล้วก็ในส่วนของข้อมูลที่ได้ไป เราก็นำไปประกอบการตัดสินใจว่าควรจะเลือกเป็นรุ่นไหนดี ให้เหมาะสมกับการใช้งาน แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่ใช่เงินทุนเขาเรียกว่า อ่าให้เหมาะกับเงินที่เรามีนั่นแหละอ่ะคำพูดง่ายๆครับก็ด้านขวามือของพี่ต่ายนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ราคาเงินสดคันนี้ก็จะอยู่ที่ หกแสนห้าพัน บาทนั่นเอง เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ราคาเงินสดของเขาจะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนั่นเอง ซึ่งสองคันนี้เป็นสีขาวทั้งคู่ แล้วก็ราคาที่ค่อนข้างจะห่างกันพอสมควรอ่าแต่ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าเขามีอะไรที่เกินกันมาบ้าง ในส่วนของเจ้ากระจังหน้าของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นกระจังหน้าสองชั้นสีเทา แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Isuzu เป็นตัวหนังสือสีโครเมียมนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ กัน ในส่วนของเจ้ากระจังหน้าเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ คันนี้นะครับ กระจังหน้าของเขาจะเป็นกระจังหน้าสองชั้น เป็นสีโครเมียมมาพร้อมกับโลโก้ของ Isuzu ที่เป็นตัวหนังสือโครเมียมเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะให้ความหรูหรามากขึ้นนั่นเอง ในส่วนของระบบไฟส่องสว่างของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ ตัวนี้ไฟหน้าเขาจะเป็นแบบ Multi Reflector หรือว่าเป็นไฟตาเพชรนั่นเองมาพร้อมกับ เจ้าหลอดไฟหรี่ที่อยู่ในโคมไฟตรงนี้นะครับนี่เขาจะมีหลอดไฟหรี่ด้วย แล้วก็เจ้าไฟ Multi Reflector ตัวนี้หรือว่าที่เราเรียกว่าไฟตาเพชรข้อดีของเขาคือการส่องสว่างของเขาจะส่องได้เป็นบริเวณกว้างทำให้เรามองรอบๆได้กว้างขึ้นนั่นเอง ในส่วนของระบบไฟส่องสว่างเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ คันนี้นะครับ ไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบ อ่าเขาเรียกว่ายังไงเป็นแบบโปรเจคเตอร์หลอดไฟของเขาก็จะเป็นหลอดแบบ แอล อี ดี แต่ว่าตัวเจ้า หนึ่งจุดเก้า เอส จะเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เลนส์โปรเจคเตอร์ด้วย หนึ่งจุดเก้า แอล อี ดี คันนี้ในส่วนของไฟหน้าของเขา นอกจากเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์หลอด แอล อี ดี ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกัน ข้อดีคือ ประหยัดเวลาที่เราเปลี่ยนคือเราเปลี่ยนแค่หลอดเดียว แล้วก็ในส่วนของเจ้าเลนส์โปรเจคเตอร์ข้อดีของเขาคือแสงส่องสว่างเป็นทางตรงและก็ส่องได้ไกลทำให้เรามองไกลได้มากขึ้น แล้วที่สำคัญเขาจะมาพร้อมกับเจ้าตัวไฟ daylight นะครับที่วิ่งกระพริบกระพริบอยู่นี้เป็นเพราะกล้องของพี่ต่ายนั่นเอง ไฟ daylight ตัวนี้นะครับตอนกลางวันจะเป็นไฟ daylight แต่ ตอนกลางคืนเวลาที่เราเปิดไฟหน้าเขาจะปรับลงเป็นไฟหรี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเจ้าตัว แอล อี ดี ตัวนี้ก็ไม่มีไฟหรี่เช่นเดียวกัน ในส่วนของเจ้าตัวไฟเลี้ยวของ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ ไฟเลี้ยวของเขาก็จะอยู่ ด้านล่างของไฟหน้านั่นเอง ก็จะอยู่คู่กับเบ้าของไฟตัดหมอก คือรุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกให้อ่า พอมาถึงเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ เขาก็จะมีไฟเลี้ยวคู่อยู่กับไฟตัดหมอก คือไฟเลี้ยวมีทั้งคู่ ที่แตกต่างกันก็คือเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เขาจะมีไฟตัดหมอกมาให้ ข้อดีของการมีไฟตัดหมอกก็คือ เวลาที่เกิดทัศนวิสัยไม่ดี อย่างเช่นฝนตกหนักหรือว่าหมอกลงจัดนะครับ เมื่อเราเปิดเจ้าไฟตัดหมอกตัวนี้ จะทำให้การมองเห็นของเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่ถ้าไม่มีอะไรเหล่านี้เราก็ไม่ควรเปิด เดี๋ยวจะโดนด่า <laughs> เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันบ้าง ในส่วนของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส คันนี้นะครับ ช่วงล่างของเขาจะเป็นแบบอิสระปีกนก สอง ชั้น เสริมด้วยโช้คอัพแก๊สนั่นเอง ช่วยให้นุ่มและก็หนึบ ในส่วนของเชสซีมีขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้มันทุกดีขึ้น แต่ว่าที่แตกต่างกันก็คือ เจ้าตัวล้อของเขา คันนี้เขาจะมาพร้อมกับล้อกระทะมาตรฐานการบรรทุก ขนาด สิบห้า นิ้วนั่นเอง โดยหน้ายางของเขาก็จะเป็น สองหนึ่งห้า แก้มยางก็จะเป็น เจ็ดสิบ เป็นยางของ Bridgestone เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ กัน ในส่วนของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ช่วงล่างตัวนี้เขาก็เช่นเดียวกับกับเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นอิสระปีกนก สอง ชั้น เสริม อ่า <laughs> อิสระปีกนก สอง ชั้น พร้อมคอยสปริง เสริมด้วยโช้คอัพแก๊สนั่นเอง แล้วก็ที่จะแตกต่างกันก็คือเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ตัวนี้เขาให้ความหรูหรามาเลย เขามาพร้อมกับล้อแม็กสีบรอนซ์เงิน แล้วก็มีโลโก้ของ Isuzu อยู่ในวงกลมสีแดงด้วย โดยเจ้าตัวล้อแม็กขนาดนี้นะครับ เขาจะมีขนาด สิบหก นิ้วนั่นเอง หน้ายางที่เขาใช้ก็จะเป็น สองหนึ่งห้า แก้มยางก็จะเป็น เจ็ดสิบ นะครับ ในส่วนของ ขนาดวงล้อที่แตกต่างกันนิดนึงนะครับ ระหว่าง สิบห้า กับ สิบหก นิ้วเนี่ย อาจจะพูดได้ว่าเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สูงกว่าจึงหนึ่ง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันต่อ อ่า เดี๋ยวเรามาดูโดยรวมกันนะครับ ของด้านข้าง ในส่วนของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส ไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ด้านข้างเนาะ เนี่ย ด้านข้างลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ ข้อดีของการมีไฟเลี้ยวด้านข้างก็คือช่วยให้รถที่ อยู่ด้านซ้ายมือขวามือเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวกระจกมองข้างของเขา เขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ อ่า แล้วพี่ต่ายว่าจะพูดอะไร อ่ะ ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวไปดูตัวอื่นกัน แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวสัญลักษณ์ Space Cab ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นั่นเอง ไม่ เมื่อกี้พี่ต่ายกำลังคิดว่าเจ้าตัวไม้กันสั่นทำไมมันไม่ค่อยชัดมันเบลอๆ ก็เดี๋ยวจะค่อยปรับก็เลยชะงักไปนิดนึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันต่อ อ่า ในส่วนของเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ คันนี้ก็ไฟเลี้ยวของเขาจะไม่ได้อยู่ด้านข้างฝากระโปรงเหมือนเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส เขาจะมาอยู่ต่างหาก คู่กับเจ้าตัวกระจกมองข้าง แล้วก็หลอดของเขาจะเป็นหลอด แอล อี ดี ด้วย ตัวนี้นอกจากความปลอดภัยก็จะเพิ่มความหรูหราของตัวรถเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ และในส่วนของเจ้าตัวกระจกของเขาก็จะเป็นสีทูโทน ด้านบนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำนั่นเอง ในส่วนของเจ้าตัวสัญลักษณ์ Space Cab เจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ เขาจะอยู่ตรงข้างประตูนะครับ เป็นสติกเกอร์ถูกไหม แต่ตัวนี้นะครับ เขาจะอยู่ตรงแก้มด้านข้างบริเวณไฟเลี้ยวของเจ้าตัว S นะครับ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นสีโครเมียม แล้วก็ที่เห็นเป็นดำๆนี่คือพี่ต่ายเช็ดไม่สะอาดนั่นเอง <laughs> เช็ดทั้งคัน ฝุ่นทั้งคัน โอ้ย ในส่วนของเจ้ามือจับประตูของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส ของเขาก็จะเป็นสีดำนั่นเอง ตัวนี้ครับนี่ แล้วก็จะมีรูเสียบกุญแจให้ด้วย ในส่วนของมือจับประตูเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ คันนี้เขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเอง ถ้ารถเป็นสีขาวเขาก็จะเป็นสีขาวด้วย แล้วก็ถ้ารถเป็นสีดำสีบรอนซ์เงินเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน ส่วนคันนี้ก็จะมาพร้อมกับคราบที่พี่ต่ายเช็ดไม่สะอาดนะครับ <laughs> ในส่วนของเจ้าตัวไฟท้ายของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส คันนี้นะครับ ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นหลอดแบบฮาโลเจนนั่นเองครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ กัน ในส่วนของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ คันนี้ไฟท้ายของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นั่นเอง ก็ให้ความสว่างที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในส่วนของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ สัญลักษณ์ของ Isuzu D-Max พร้อมกับตัวสัญลักษณ์ของเจ้า ดี ดี ไอ ตัวนี้ของเขาจะเป็นสติกเกอร์สีเทานะครับ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สัญลักษณ์ของ Isuzu D-Max ของเขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ของเจ้าตัว ดี ดี ไอ ก็จะเป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันนั่นเอง ในส่วนของเจ้ามือจับเปิดฝาท้ายของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส เขาก็จะเป็นสีดำไม่ว่าตัวรถคุณจะเป็นสีอะไร เราก็จะเป็นสีดำนะครับ อ่า เปิดใช้งานง่ายสะดวกสบายมือเดียวนี่ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ กัน ทีนี้เรามาดูในส่วนของเจ้ามือเปิดฝาท้ายของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ในส่วนของมือเปิดฝาท้ายของเขานะครับ ไม่ว่าตัวรถจะเป็นสีอะไร เขาก็จะเป็นสีนั้น อย่างเช่นคันนี้เป็นสีขาว เขาก็จะเป็นสีขาวด้วยเช่นกัน เปิดใช้งานง่ายเช่นเดียวกับเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส แต่ที่เพิ่มมาจากเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส ก็คือเขาจะมีกล้องมองหลังที่เป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัย โดยเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ เวลาที่เราถอยจอดเนี่ย เขาจะทำหน้าที่ในการมองวัตถุหรือพูดง่ายๆ คือเป็นตาหลังแทนเรานั่นเอง เมื่อเขาเห็นวัตถุอยู่ด้านหลัง เขาจะส่งสภาพวัตถุตัวนั้นนะครับ ไปยังจอที่มีขนาดใหญ่ถึง เจ็ด นิ้วที่อยู่ด้านหน้า ทำให้เรา มั่นใจเวลาที่เราถอยจอด แล้วก็สะดวกสบาย แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของเจ้ากันชนท้ายก็ต้องบอกเลยว่าถูกใจบรรดาสายซิ่งหลายคนที่ไม่ชอบใส่กันชนท้ายอยู่แล้ว เพราะว่าตัวนี้เขาจะไม่มีมาให้ อันนี้ก็สบายเลย โดยถ้าเราปล่อยไว้เปื่อยๆลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยไปอีกแบบหนึ่งอ่าแต่สำหรับใครที่ อยากได้กันชนท้ายเราก็สามารถใส่เสริมเข้าไปได้ อ่าทีนี้เรามาดูเจ้ากันชนท้ายเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ กัน ในส่วนของ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เขาจะมีกันชนท้ายเข้ามาให้นะครับ ตัวนี้จะออกแบบให้เข้ากับตัวรถแล้วก็ถูกติดตั้งมาจากโรงงานเลย ในส่วนของเจ้ากันชนท้ายตัวนี้สามารถถอดได้นะครับ ถ้าเราถอดออกท้ายเขาก็จะเป็นเหมือนกับเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส คันเมื่อกี้นั่นเอง หลังจากแยกย่อยไปเยอะเดี๋ยวเรามาดูท้ายโดยรวมกัน <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้เจ้าทัวท้าย หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบั้นท้ายของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นั่นเองอ่าเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูโดยรวมด้วย เดี๋ยวบางคนจะพี่ต่ายแยกซอยแยกย่อยจังเลย นึกภาพไม่ออกอ่ะอันนี้เอาภาพโดยรวมมาให้ดู แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกัน ในส่วนของเจ้าแผงประตูของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับก็เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย มีสวิตช์ขึ้นลงกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้แล้วก็สามารถปรับ กระจกมองข้างด้วยไฟฟ้าได้แล้วอ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวมือจับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำมือเปิดประตูจากด้านในนะครับ แล้วก็จะด้านข้างแถบเนี่ยก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกัน บุนุ่มด้วยผ้าอ่าเดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส กัน ในส่วนของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส ใช่ไหมครับ เขาก็จะมีตัวสวิตช์ขึ้นลงด้วยกระจกด้วยไฟฟ้า แล้วก็สามารถปรับกระจกมองข้างด้วยไฟฟ้า ในส่วนของเจ้าตัวที่พี่ต่ายให้ดูเมื่อกี้ที่อยู่ด้านข้างประตูที่เป็นลักษณะคล้ายๆดาบนะครับ ตัว หนึ่งจุดเก้า เอส เขาจะเป็นสีดำเลย ดำพลาสติกเลย แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับนี่ เจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ก็จะเป็นสีเทา แล้วก็ในส่วนของมือจับประตูเขาก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ที่เปิดจากภายในตัวรถนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวกุญแจ หนึ่งจุดเก้า เอส ของเขาจะเป็นกุญแจธรรมดาไม่ใช่กุญแจรีโมทนะครับนี่ ก็จะมีกุญแจสำรองมาให้หนึ่งตัวหนึ่งดอกนั่นเอง ในส่วนของเจ้าตัวกุญแจของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ตัวนี้เขาก็จะเป็นกุญแจรีโมทสองตัวเลยนะครับสองดอกนั่นแหละอ่า ใช้ดอกไหนก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกดอกหนึ่งหรือดอกสองก็ใช้เลย ในส่วนของเจ้าตัวพวงมาลัยของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส เขาก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านแล้วก็จะมีสีดำมาพร้อมกับสัญลักษณ์ของ Isuzu ที่อยู่ตรงกลางนะครับจะอยู่ตรงที่เราบีบบีบแต่นั่นเองบีบบีบนะโอ้บีบแต่นั่นเองอ่าเดี๋ยวเราไปดูของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ กันบ้าง ในส่วนของเจ้าตัวพวงมาลัยของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เขาก็จะเป็นสีดำสามก้านเช่นเดียวกันมีสัญลักษณ์ของ Isuzu ที่เป็นโครเมียมด้วยแต่ที่เพิ่มมาจากเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส ก็คือเขาจะเป็น พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันเพราะว่าเขาจะมีในส่วนของเจ้าตัวควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยไม่ว่าจะเพิ่มเสียงลดเสียงหาคลื่นวิทยุหรือว่าเปลี่ยนโหมดต่างๆแล้วก็รับสายโทรศัพท์เนี่ยเขาสามารถควบคุมได้จากเจ้าตัวฟังก์ชันที่อยู่บนพวงมาลัยได้เลยนั่นเอง ในส่วนของระบบความบันเทิงเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส คันนี้เขาจะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ขนาดหนึ่งดินนั่นเองไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกแบบหนึ่งดินไม่ใช่ขนาดหนึ่งดินก็ก็จะมีตัวเครื่องเล่นอยู่ด้านบนแล้วก็มีกล่องอเนกประสงค์สำหรับไว้เก็บของที่อยู่ด้านล่างนะครับโดยเจ้าตัวเครื่องเล่นตัวนี้เล่นได้ทั้ง ซี ดี ยู เอส บี เอ็ม พี สาม รับสัญญาณวิทยุมาพร้อมกับลำโพงขนาด อ่ามาพร้อมกับลำโพงถึงสี่ตัวนั่นเอง ในส่วนของระบบความบันเทิงของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึงเจ็ดนิ้วนะครับรองรับระบบปฏิบัติการไม่ว่าอ่าไม่ใช่ระบบปฏิบัติการโทษทีรองรับในส่วนของโทรศัพท์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็น Android Auto Apple CarPlay อย่างเงี้ยครับอย่าง Apple CarPlay เราสามารถเสียบสาย iPhone เข้ากับ ตัว เครื่องเล่นแค่นี้ระบบก็จะจัดการเชื่อมโทรศัพท์เข้ากับตัวหน้าจอให้เรียบร้อยเราสามารถรับสายโทรเข้าโทรออก ผ่านเจ้าตัวนี้ได้เลย แล้วที่สำคัญนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวกล้องมองหลัง เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลัง หน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีน อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ ครับเป็นยังไงบ้างครับเราได้ข้อมูลเพียงพอหรือยังว่าเราจะเอาเป็นรุ่นไหนดีก็ด้านขวามือพี่ต่าย หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับราคา หกแสนห้าพัน บาทด้านซ้ายมือนะครับเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ราคาเงินสดจะอยู่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาททั้งคู่ที่พี่ต่ายพูดไปราคาของเขาจะห่างกันอยู่ แปดหมื่นสามพัน บาทนั่นเอง ซึ่งข้อมูลที่พี่ต่ายให้ไปก็ขอเชิญให้เราเอาไปประกอบการตัดสินใจเอาเอง พี่ต่ายไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> อ่ะเป็นยังไงกันบ้าง อย่างเมื่อกี้เป็นการเป็นงานมากชนเป็นจุดเป็นจุด อันนี้พยายามทำให้ละเอียดที่สุดแล้วนะ เออ อันนี้ก็เริ่มเจ็บคอละ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับใครที่เข้ามาติดตามเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะพยายามไปตอบคำถามที่มาคอมเมนต์ให้หมดทุกคำถาม แต่ว่าขอพี่ต่ายปล่อยรถช่วงเช้าก่อน แล้วก็ทำแคมเปญส่งให้ลูกค้าที่อยู่ทางเพจก่อนนะครับ เพราะว่ามีแคมเปญตัวใหม่มานั่นเอง พี่ต่ายต้องไปนั่งคำนวณทำแคมเปญแล้วก็เผื่อลูกค้าที่อยู่ทาง YouTube จะถามด้วย อ่า ถือโอกาสนะครับ ฝากเลยแล้วกัน ยังไงสำหรับใครที่ติดตามทางช่อง อีซูซุ บาย ต่ายแล้วก็ขอให้ไปติดตามทางเพจด้วยนะครับ เพจของพี่ต่ายก็คือ ต่ายขายอีซูซุที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนั่นเอง แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ออกรถจากที่อื่นนะครับ ต้องการนำรถเข้ามาเช็คระยะที่นี่ไม่เป็นไรเข้ามาเลยพี่ต่ายยินดีนะครับ ทักไลน์มาเลย แจ้งทะเบียนเบอร์โทรเดี๋ยวพี่ต่ายประสานทางศูนย์บริการให้นั่นเอง วันนี้ทุกคนก็อาจจะแปลกใจนิดนึง ไม่ได้ยินเสียงพี่ต่ายบ่นอะไรเลย ก็ไม่รู้ว่าจะบ่นอะไร เพราะมันเป็นการเปรียบเทียบเป็นจุดนั่นเอง <laughs> อ่ะ ตอนนี้ก็โล่งอกโล่งใจละ ได้มาพูดได้มาระบาย เออ อ่ะ เดี๋ยวพี่ต่ายขอเตรียมตัวปล่อยรถให้กับลูกค้าที่จะออกวันนี้อีกหนึ่งคันละกันนะครับ ก็ยังไงช่วงนี้วิกฤตค่อนข้างจะเยอะนิดนึง ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ ด้วยความเป็นห่วง และก็ขอบคุณมากๆสำหรับลูกค้าที่ทักไลน์ทักแชทมา พี่ต่ายยังอยู่ดีไหม ยังสบายดีไหม ได้ยินว่าเขาปิดเมือง พี่ต่ายยังอยู่ดี ยังสบายดีนะครับ ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วง อ่า ก็คาดว่าเราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน อ่า เดี๋ยวคลิปนี้พี่ต่ายขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนรวยๆ เฮงๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับ